แต่งให้ปังนะคะพวกหนีไม่ได้แต่งตัวมานาน เห็นไหม ยิ่งทะเลาะพอคืนนี้กันปุ๊บโอ้โหรักกันหนักกว่าเดิมอีกจากรักเท่านี้ละเปิดอย่างนี้เลยเปิดอย่างนี้เลย
อืม ก็ ช่วงนี้นะคะก็สามารถที่จะไปได้ดีอยู่นะคะแต่ว่าจะต้องปรับความเข้าใจกันในหลายๆเรื่องเนาะ ความคิดเห็นไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยจะลง
ตายไปเลยค่ะ
เท่าไหร่
มันคืออะไรคะใบนั้น
ไพ่ใบนี้นะคะเป็นการเหมือนกับว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค้างคากันอยู่นะคะ ยังจะต้องแบบ
เบาค่ะพี่หมอเบาค่ะ
ใช่
สุดจริงค่ะ การทะเลาะกันบ้างยิ่งรักอะถ้าเราไม่รักกันเราจะงอนกันทำไมถูกไหมแสดงว่าเรารักกันมาก ยิ่งทะเลาะพอคืนนี้กันปุ๊บโอ้โหรักกันหนักกว่าเดิมอีกจากรักเท่านี้ละเปิดอย่างนี้เลยเปิดอย่างนี้เลย6 7
โอเคค่ะถ้าเกิดครอบครัวนะคะถ้าเกิดว่าให้ผู้หญิงนำนะทุกอย่างดีหมดเลย ใช่ผู้หญิงต้องคุมแล้วก็นำทุกอย่าง
อันนี้ครอบครัวหมายถึงว่าครอบครัวเบสด้วยแล้วครอบครัวเบสด้วยใช่ไหมคะ
ครอบครัวเบส
ครอบครัวของเบสด้วย
ค่ะใช่ค่ะแบบพ่อแม
คือพ่อแม่แล้วก็
่ ตัว
ตัวเบสด้วยอ่ะ
เบส
ฟังไว้นะคะฟังไว้นะคะอ่ะผู้หญิงนำค่ะไงต่อคะ
ใช่ ใช่ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงนำค่ะผู้หญิงเป็นฝ่ายนำนะเราก็จะต้องใจเย็นมากๆแล้วทุกอย่างจะมาครบเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้เรื่อง